สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่อง รักนี้ดีไซน์ได้ แต่ก่อนจะไปรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง JustU ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่หญิงสาวถักเปียคนนี้ เธอชื่อว่าฉินซี เป็นนางเอกของเรื่อง เธอได้บอกเพื่อนสาวว่า เธอจะเลิกกับเจียงหาน เพื่อนสาวถาม เพราะยายเพื่อนสมัยเด็กของเจียงหานอีกแล้วหรอ นางเอกบอกก็ใช่นะสิ เพราะไม่ว่าเวลาฉันจะไปไหนกับแฟนฉัน เยเซินจริงๆก็คอยตามมาป่วน และขอไปด้วยตลอดเลย เยนนี่มันน่าไม่อายจริงๆ เพื่อนบอกงั้นก็เลิกเลิกไปเถอะ ถ้าเยนนี่จะตามติดขนาดนี้ คืนวันต่อมานางเอกก็ซื้อข้าวมาให้เจียงหานพระเอกของเรื่อง แต่ภาพที่เธอเห็นคืออีกนิดเดียวยายเซินจริงๆก็จะจูบพระเอกละ เธอจึงเรียกให้พระเอกตื่น และบอกเขาว่าฉันมาบอกเลิกนาย และมาลาออกด้วย เพราะฉันไม่มีรสนิยมเป็นลูกจ้างแฟนเก่า พระเอกก็จะตามมาอธิบายเหตุผลกับเธอว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่นางเอกได้สั่งไว้ว่าห้ามตามมา ต่อมาโทรศัพท์นางเอกได้มีข้อความแจ้งว่า แกล้งแฟนเก่านางเอกที่โมโหจึงลองเล่นเกมนี้ดู และเธอก็พบว่าตัวละครในเกมเขาหน้าเหมือนพระเอกมากเลยอะแถมเขายังแนะนำตัวว่าเขาชื่อเจียงหาน เป็นตัวละครให้เธอคอยแกล้ง กรุณาเลือกวิธีที่เธออยากแกล้งได้เลย นางเอกก็ขอเป็นค้อนลมละกัน จากนั้นเธอก็ทุบตัวละครแบบเต็มแรงเลย จนกว่าเธอจะรู้สึกสบายใจ วันต่อมานางเอกก็ได้เอาจดหมายลาออกมาให้พระเอกเซ็น พระเอกบอกฉันไม่เซ็น เพราะตามกฎเธอต้องยื่นก่อนออกหนึ่งเดือน นางเอกบอกได้ งั้นฉันอยู่ต่อหนึ่งเดือนค่อยออก ทางด้านเซินจริงๆ วันนี้เธอมาทำงานสายมาก พอรถไฟฟ้าใต้ดินคนเยอะเกิน เพื่อนร่วมงานก็ถาม แล้วไม่มากับพระเอกล่ะ บ้านก็อยู่ใกล้กัน จริงๆบอกเขารู้ว่าฉันตื่นสาย สมัยเรียนเขาดักรอฉันที่หน้าบ้านทุกวันเลยนะ เพื่อนร่วมงานที่ได้ยินก็หันมาถามนางเอกว่า แล้วทำไมไม่มากับพระเอกล่ะ นางเอกบอกกันนั่นนะสิคงเพราะเราสองคนเลิกกันแล้วมั้ง จริงๆที่ได้ยินก็รีบแบ่งข้าวให้นางเอกกินเลย นางเอกบอกฉันไม่กิน ไม่ใช่ทุกอย่างจะแชร์กันได้ ในที่ประชุม พระเอกที่เห็นงานของทีมนางเอก เขาก็ไม่พอใจมาก ที่เธอไม่คุมลูกน้องให้ดี เขามีสิทธิ์ไล่เธอออกวันนี้ได้เลยนะ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่แคร์ แล้วรีบเดินออกมาจากห้องประชุมเลย จากนั้นเธอก็ไปเล่นเกมจัดการเจียงหานในเกมต่อ ตกดึกคืนนั้นนางเอกก็ฝันว่า พระเอกเขาบอกเธอว่าถ้าเธอไม่สนใจเขา แล้วจะหนีไปทำไม เธอยังชอบฉันอยู่ใช่ไหม นางเอกบอกอย่ามั่นหน้าไปหน่อยเลย พระเอกถามแล้วเธอจะไปหาเขาทำไม ระหว่างนั้นเจียงหานในเกมก็เดินมาบอกว่าฉันไม่ใช่นาย พระเอกบอกนายก็คือตัวละครที่นางเอกสร้างขึ้น เพราะว่าเธอคิดถึงฉัน ระหว่างนั้นจริงๆก็เพิ่มมาอีกคน เจียงหานบอกนางเอกว่าอย่าเชื่อพระเอกเด็ดขาดนะ เพราะเขาเอาแต่ปกป้องจริงๆ พระเอกบอกฉันก็ต้องปกป้องจริงๆสิ เพราะฉันรู้จักเขามานาน นางเอกถามแล้วฉันเป็นอะไรอย่า เป็นส่วนเกินของพวกนายหรอ พระเอกบอกเราคงไม่เหมาะสมกันตั้งแต่แรก เธอมันซื่อบื้อ ปล่อยพวกเราไปเถอะ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รับไม่ได้ จนสะดุ้งตื่นขึ้นมา ต่อมาเมื่อนางเอกมาถึงที่ทำงาน เธอก็ได้ยินพนักงานซุบซิบนินทาเรื่องเธอ พระเอก แล้วก็จริงๆ เธอเลยบอกเพื่อนพนักงานไปว่า เธอเลิกกับพระเอกแล้วนะ เพราะเขาเป็นผู้ชายเฮงซวย ไม่รู้จักกาลเทศะ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วยังจะกิ๊กกักกับเพื่อนสมัยเด็ก ฉันขอบอกพวกเธอตรงนี้เลยนะ อย่านินทาฉันลับหลังอีก เพราะตอนนี้ฉันไม่รู้สึกอะไรกับพระเอกเลยสักนิด และฉันก็เป็นคนเทเขาเอง จังหวะนั้นพระเอกกับพี่ชายก็เดินมาได้ยินพอดี ทำให้พี่ชายรู้สึกชอบนางเอกมาก ที่พระเอกยืนอยู่ต่อหน้า แต่เธอยังกล้าพูด ไหนๆวันนี้เธอก็เลิกกับพระเอกแล้ว งั้นเราไปกินข้าวเย็นกันนะ พระเอกก็รีบบอกพี่ชายเลยว่า นางเอกไม่ว่างหรอก จากนั้นเขาก็ลากนางเอกมาคุย เพื่อบอกว่าเขากับจริงๆไม่ได้มีอะไรกันในกอไผ่นะ นางเอกบอกนายหยุดพูดเถอะ ฉันเหมือนฟังเสียงตดเลย พระเอกถามเธอไม่ชอบจริงๆใช่ไหม นางเอกบอกไม่ใช่ ฉันชอบเธอ จนอยากจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งเธอเลยล่ะ พระเอกบอกฉันเข้าใจละว่าเธอไม่ชอบจริงๆ เดี๋ยวฉันจะขอให้จริงๆลาออก แล้ววันหลังฉันจะเว้นระยะห่างกับเขา ส่วนเธอก็อยู่ให้ห่างจากพี่ชายฉันด้วย นางเอกถามทำไม พระเอกบอกเพราะเขาชอบแย่งของที่ฉันชอบตั้งแต่เด็กไง นางเอกที่ได้ยินก็ขี้เกียจฟัง เธอจึงหนีไปเล่นเกมดีกว่า แต่พอเข้ามาในเกม นางเอกที่เห็นเจียงหานเธอก็รู้สึกว่า ถ้าเธอเจอเขาบ่อยๆ เธออาจจะลืมพระเอกไม่ได้แน่ เธอจึงบอกเขาว่าเดี๋ยวเธอจะลบแอปแล้วนะ แล้วเธอจะให้คะแนนเขาห้าดาวด้วย เพราะเกมเขาดีมาก เจียงหานบอกแต่ถ้าเธอลบแอป เขาจะหายไปทันที เพราะเธอเป็นคนสร้างเขาขึ้นมา ว่าแต่พระเอกทำอะไรให้เธอไม่ชอบหรอ นางเอกบอกหลายอย่างอ่ะ เขาทำให้เพื่อนร่วมงานไม่ชอบฉัน เพราะคิดว่าฉันใช้เส้นสายเข้ามาทำงาน แต่ฉันใช้ความสามารถ เจียงหานบอกฉันมีทางออกให้เธอนะ แต่เธอต้องรับปากว่าจะไม่ลบเกม นางเอกบอกฉันรับปาก เจียงหานเลยแนะนำให้เธอสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน วันต่อมานางเอกจึงทำตามที่เจียงหานบอก สรุปเพื่อนร่วมงานก็ดูเห็นอกเห็นใจเธอมากขึ้น แสดงว่าวิธีนี้ได้ผล ต่อมาในที่ประชุม ขณะที่นางเอกกำลังนำเสนองานอาร์ต พี่ชายก็พูดขึ้นมาว่า น่าเกลียด น่าเกลียด แล้วก็น่าเกลียด นางเอกถามน่าเกลียดตรงไหน ช่วยบอกได้ไหมอ่ะ พี่ชายบอกน่าเกลียดก็คือน่าเกลียดสิ นางเอกบอกแต่การออกแบบเกม หน้าไพ่ทุกแผ่นไม่ได้วาดตามความชอบส่วนบุคคล แต่มีทีมข้อมูลทำการสำรวจวงกว้าง แล้วเรายึดเป็นพื้นฐาน วันหลังคุณช่วยเสนอความคิดเชิงสร้างสรรค์แบบมืออาชีพด้วยนะ หลังประชุมเสร็จ พระเอกก็เรียกนางเอกมาพบ เขาถามเธอว่าทำไมเดี๋ยวนี้พูดเก่งจัง แถมยังกล้าด้วย นางเอกบอกก็เมื่อก่อนฉันแอ๊บมานาน ฉันแสร้งทำทีว่าชอบจริงๆ แสร้งว่าไม่ได้ไม่พอใจนาย เป็นไงล่ะ เห็นสภาพฉันตอนนี้ผิดหวังแล้วสิ พระเอกบอกไม่อยาก ฉันชอบมากกว่า นางเอกบอกประสาท ถ้าไม่มีอะไรฉันขอตัวก่อน พระเอกบอกวันนี้ฉันนัดกินข้าวกับจริงๆนะ ฉันจะอธิบายเรื่องราวระหว่างเรา นางเอกบอกนายไม่ต้องอธิบาย เพราะคืนนี้ฉันก็มีนัด จังหวะนั้นพี่ชายก็เข้ามาพอดี นางเอกจึงพาเขาออกไปเลย เมื่อมาถึงร้านอาหาร ด้วยความสงสัยนางเอกก็ถามพี่ชายว่า อยากได้อะไรหรอ ทำไมสองสามวันนี้ถึงมาป้วนเปี้ยนที่บริษัท พี่ชายบอกเขาก็อยากได้บริษัทไง ระหว่างนั้นพระเอกกับจริงๆก็เดินเข้ามาในร้าน พอเขาเห็นนางเอก เขาก็รีบสั่งพนักงานต่อโต๊ะเลย จากนั้นพระเอกก็พูดกับจริงๆว่า ฉันอยากให้เธอลาออกภายในหนึ่งอาทิตย์ และฉันก็หวังว่าเราจะติดต่อกันให้น้อยลง จริงๆที่ได้ยินก็ถามนางเอกว่าเธอสั่งพระเอกหรอ นางเอกบอกไม่เกี่ยวกับฉัน จริงๆถามทำไมฉันต้องห่างกับนายด้วยล่ะ ขนาดกับพี่ชายนายฉันยังไม่เห็นต้องห่างเลย พี่ชายบอกเธอชอบเขา ก็อย่าดึงฉันไปยุ่งสิ พระเอกที่เพิ่งรู้ว่าจริงๆชอบ เขาจึงบอกเธอว่า เธอไม่ควรชอบฉัน ฉันเห็นเธอเป็นแค่เพื่อน ส่วนนางเอกที่ขี้เกียจฟังปัญหาชีวิตของคนอื่น เธอก็ขอตัวกลับก่อนล่ะ ด้วยความเครียด นางเอกที่อยากระบายอารมณ์ เธอก็ไม่รู้จะไประบายที่ไหน เธอจึงกดเข้าไปเล่นเกม เพื่อระบายกับเจียงหาน แต่รอบนี้ระบายเยอะไปหน่อย หน้าเจียงหานเป็นรอยมือเลย วันต่อมาพอนางเอกมาถึงที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานก็เตรียมแซนด์วิชให้เธอ แถมยังขอบคุณเธอด้วย ที่พูดแทนพวกเขาในที่ประชุมเมื่อวาน นางเอกที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบเข้าเกมมาบอกเจียงหานเลย ว่าวิธีของเขาเธอใช้แล้วได้ผลนะ เจียงหานก็ดีใจกับเธอด้วย จากนั้นเขาก็ถามเธอต่อว่าจะไปเดทกับเขาไหม นางเอกบอกนี่มันไม่ใช่โลกแห่งความจริง มันมีที่ให้เดทด้วยหรอ เจียงหานบอกเดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละ นางเอกจึงตกลงกับเขา พอออกมาจากเกม นางเอกเอาแต่โทษตัวเองใหญ่เลย เธอตกลงจะไปเดทกับตัวละครในเกมได้ยังไงเนี่ย ระหว่างนั้นจริงๆก็เข้ามา เขาบอกนางเอกว่าฉันไม่มีทางลาออกหรอกนะ เพราะฉันไม่ได้ทำเรื่องที่กระทบกับผลประโยชน์ของบริษัท ถ้าพระเอกจะไล่ฉันออกแบบนี้ ฉันจะรักษาสิทธิ์ในการร้องเรียน งานแถลงข่าวใกล้เข้ามาแล้ว เขาไม่ยอมให้บริษัทเกิดข่าวด้านลบแน่ นางเอกบอกงั้นเธอก็ตั้งใจทำงานของเธอไปแล้วกัน จริงๆบอกฉันขอโทษ ฉันเพิ่งเข้าใจความรู้สึกที่มีต่อพระเอกตอนที่เธอเข้ามา ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเป็นมือที่สามนะ นางเอกถามเธอต้องการจะพูดอะไร จริงๆบอกฉันต้องการบอกเธอว่า ไม่ว่ายังไงฉันก็จะไม่ยอมปล่อยพระเอกให้เธอหรอก นางเอกบอกของที่เธอเห็นว่ามันมีค่า ฉันไม่ต้องการมันแล้ว เธอจะจีบก็จีบไปเหอะ วันต่อมานางเอกก็ตื่นแต่เช้า เพื่อแต่งตัวไปเดทกับเจียงหาน แล้ววันนี้เธอก็น่ารักมาก เจียงหานที่เจอยังชอบเลย จากนั้นทั้งคู่ก็ไปเดทกันที่สวนสนุก แต่จู่ๆกระเป๋าเงินของเจียงหานก็หาย นางเอกถามเขาว่าจ่ายในโทรศัพท์ไม่ได้หรอ เจียงหานบอกไม่อยาก สกุลเงินที่ใช้ในเกมมันไม่เหมือนโลกความจริง นางเอกเลยชวนเขาไปนั่งขายดอกกุหลาบกัน เพราะอย่างน้อยก็จะได้เอาเงินตรงนี้ไปกินอาหารเย็นกัน เจียงหานบอกแต่นี่เป็นดอกกุหลาบที่เขาซื้อนะ นางเอกบอกถึงฉันเก็บมันไว้มันก็เหี่ยว อีกอย่างฉันถ่ายรูปไว้แล้วด้วย หลังขายดอกกุหลาบเสร็จ นางเอกก็ขอบคุณเจียงหานมาก ที่ทำให้เธอได้มีเดทดีๆครั้งแรก เจียงหานก็จับเธอมาจุ๊บหน้าผากเลย ทำให้คืนนั้นนางเอกเครียดมาก นี่เธอไปจุ๊บกับตัวละครในเกมได้ยังไงเนี่ย และที่สำคัญคือ จุ๊บไปได้แค่ครึ่งทาง ก็ดันออกจากเกมซะแล้ว ทำไมเธอมันป๊อตขนาดนี้ วันต่อมาพระเอกเขาได้มารอนางเอกที่โต๊ะทำงานแต่เช้า พอนางเอกมาถึง พระเอกก็ถามเธอว่าคืนนี้ว่างไหม ไปกินข้าวกัน จริงๆถามคืนนี้คุณมีธุระสำคัญไม่ใช่หรอ พระเอกบอกกินข้าวกับนางเอกคือสิ่งสำคัญที่สุด นางเอกบอกถึงนายจะถามฉันต่อหน้าคนอื่น ฉันก็จะปฏิเสธนาย สำหรับนายแล้วนี่คงขายหน้ามาก พระเอกบอกฉันรู้ แต่ฉันก็อยากให้คนอื่นในบริษัทรู้ด้วย ว่าฉันกำลังตามจีบทำไม อุ๊ย พระเอกคือออกตัวแรงเวอร์ ภาพตัดมาในตอนกลางคืน นางเอกที่รู้สึกเซ็งๆ เธอเลยเข้าไปในเกมสักหน่อย เจียงหานที่คิดว่าเธองอนเขา ที่เขาจุ๊บเธอครั้งก่อน เขาจึงบอกให้เธอจัดการเขาได้เลย แต่นางเอกไม่ทำ เธอบอกเขาแค่ว่า ต่อไปก็ช่วยเคารพผู้หญิงหน่อย เจียงหานบอกได้ งั้นครั้งหน้าผมอยากจูบคุณ ผมจะยื่นคำขอนะ แต่ผมขอยื่นคำขอตอนนี้เลยได้ไหม แล้วเขาก็ค่อยๆเดินไปจูบเธอ แต่จังหวะนั้นก็มีเสียงคนเรียกเขา ซึ่งคนนั้นก็คือจริงๆ นางเอกถามเขาเป็นตัวละครหรอ เจียงหานบอกระบบอัปเดตใหม่น่ะ นางเอกบอกคนทำเกมบ้าหรือเปล่า จะเพิ่มยายนี่เข้ามาให้ฉันโมโหทำไม หรือว่านายเป็นคนทำ เพราะในเกมนี้มีแค่นายที่รู้ว่าฉันเกลียดจริงๆ เจียงหานบอกผมเปล่านะ นางเอกบอกช่างมันเถอะ ต่อจากนี้นานๆทีฉันจะเข้ามาละกัน ฉันไม่อยากถูกยั่วโมโหในชีวิตจริง แล้วยังต้องมารู้สึกแย่ในเกมอีก เจียงหานถามแล้วผมล่ะ คุณไม่ต้องการผมแล้วหรอ อย่าทอดทิ้งผมได้ไหม นางเอกก็ไม่สน ยังไงเธอก็จะกลับ เจียงหานเลยใช้สเปรย์ฉีดให้จริงๆสลบ แล้วถามนางเอกว่า ผมทำขนาดนี้ใช้ได้ไหม นางเอกบอกก็ไม่เลวนะ วันต่อมาจริงๆเธอบอกนางเอกว่าเมื่อกลางวันฉันไปกินข้าวกับเจียงหานมา นางเอกถามเธอต้องการพูดอะไรกันแน่ จริงๆบอกเธอรู้ไหมว่าเพื่อนสมัยเด็กมีความหมายไว้ยังไง เราต่างฝ่ายต่างรู้จักกัน พ่อแม่สนิทกัน ประสบการณ์ตั้งแต่เล็กจนโต ต่างรู้จักกันดี ถ้าเธอเป็นตัวแทนของสี่ปี งั้นต่อจากนี้ฉันก็เป็นตัวแทนของทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทอดทิ้งไม่ได้ ฉันไม่มีทางแพ้ นางเอกบอกถ้าเธอมีความมั่นใจในตัวเองมากพอ ก็คงไม่มาอวดอยู่ตรงนี้หรอกนะ ต่อมาเมื่อนางเอกกลับมาที่โต๊ะ เธอก็เห็นพระเอกซื้อของมาให้ เธอจึงเอาของนั้นไปคืนเขา แล้วบอกว่ารู้ไหมว่าการถูกแฟนเก่าจีบมันรู้สึกยังไง มันน่ารังเกียจกว่าหมากฝรั่งติดเท้าซะอีก แล้วนางเอกก็กลับเข้ามาในเกม ซึ่งภาพที่เธอเห็น มันเป็นภาพที่จริงๆจูบเจียงหาน ทำไมมันช่างเหมือนโลกแห่งความจริงเลยล่ะ นางเอกที่น้อยใจเธอจึงออกจากเกมเลย ในคืนนั้นเจียงหานก็ส่งข้อความมาบอกนางเอกว่า ขอโอกาสให้ผมได้อธิบาย แต่นางเอกเธอไม่ให้ เพราะเธอยังงอนเขาอยู่ บ่ายวันต่อมา พระเอกขอให้นางเอกไปพบลูกค้ากับเขาหน่อย แต่พอมาถึงร้าน พระเอกกลับบอกเธอว่า เรื่องความรัก ฉันไม่ค่อยมีประสบการณ์ ฉันแสดงออกไม่เก่ง ดังนั้นมีหลายเรื่องที่ทำให้เธอเข้าใจผิดมาตลอด ดังนั้นเธอให้โอกาสฉันแก้ตัวอีกสักครั้งได้ไหม นางเอกบอกขอโทษนะ ฉันยอมรับคำขอโทษของนาย แต่ฉันมีคนที่ชอบแล้ว จากนั้นนางเอกก็วิ่งกลับมาบ้าน เพื่อเข้ามาเล่นเกม พอเธอเข้าไปปุ๊บ เธอก็รีบกอดเจียงหานเลย แล้วบอกเขาว่าเรื่องของจริงๆ นายไม่ต้องอธิบายให้ฉันฟังแล้ว ขอแค่นายทำให้ฉันรู้ว่า ฉันสำคัญกว่าเขาก็พอ เจียงหานบอกไม่มีใครสำคัญไปกว่าคุณหรอก พอทั้งคู่รักกัน จู่ๆจริงๆก็หายไป นางเอกถามนี่เป็นบั๊กของระบบหรอ เจียงหานบอกมีแค่วิธีเดียวที่ทำให้เขาหายไป คือรอให้คุณรักผม จากนั้นเขาก็จับนางเอกมาจุบหน้าผากเลย วันต่อมาจริงๆเธอมาบอกนางเอกว่า วันนี้ฉันลาออกแล้วนะ นางเอกก็อวยพรให้เธอหาบริษัทดีๆได้ไวๆ จริงๆบอกถ้าฉันบอกว่าฉันเสียใจ เธอจะเชื่อฉันไหม นางเอกบอกเชื่อ คนที่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อผู้ชายคนเดียว แต่ผลสุดท้ายก็คาดเดาไม่ได้ มันน่าเสียใจจริงๆนะ ต่อมาพอนางเอกกลับมาที่โต๊ะ พี่ชายก็บอกเธอว่า พระเอกป่วยน่ะ เขาเครียดกับงานแถลงข่าวมากเลยนะ วันนี้เลยลา นางเอกบอกก็เรื่องของเขาสิ มาบอกฉันทำไมย่ะ พี่ชายบอกไร้หัวใจจริงๆ ในคืนนั้นพระเอกที่เห็นว่ามืดแล้วนางเอกยังนั่งทำงานอยู่ เขาเลยซื้อกาแฟมาให้เธอ นางเอกถามนายป่วยนี่ แล้วมาทำไมย่ะ พระเอกบอกฉันมีงานที่ยังทำไม่เสร็จ แล้วเขาก็รีบเข้าไปทำงานเลย นางเอกที่เห็นอาการเขาท่าจะไม่ดี เธอเลยซื้อข้าวกับยามาให้เขา ตกดึกขณะที่นางเอกไปเอาน้ำร้อน พอเธอเดินผ่านแล้วเห็นพระเอกหลับ เธอจึงเอาผ้าห่มไปห่มให้เขา พระเอกก็จับมือเธอและบอกว่า ผมให้คุณต่อยผมสองทีเพื่อระบายความโกรธดีไหม นางเอกที่ได้ยินก็อึ้งมาก ทำไมมันเหมือนคำที่เจียงหานในเกมพูดเลยล่ะ คืนนั้นเธอเลยจะเข้าเกมดู แต่สรุปเกมมันกำลังปรับปรุงจ้า นางเอกเลยคิดว่า หรือว่ามันจะเกี่ยวกับพระเอกนะ พอเขาป่วยเกมก็ปรับปรุง วันต่อมานางเอกจึงถามพี่ชายพระเอกว่า พระเอกเป็นคนเล่นเกมไหม พี่ชายบอกไม่นะ เขาสนใจแต่เรื่องเรียน นางเอกเลยขอให้เขาช่วย โดยการไปเอาโทรศัพท์พระเอกมาให้เธอหน่อย รวมถึงรหัสในโทรศัพท์ด้วย พอพี่ชายเอาโทรศัพท์มาได้ นางเอกก็รีบเช็คดูเลย สรุปในโทรศัพท์พระเอกก็ไม่มีเกมที่เธอเล่นนี่นา ต่อมาพวกเพื่อนร่วมงานก็มาเมากัน เรื่องที่นางเอกคบกับพี่ชาย พระเอกมีมานั่งแอบฟังด้วยนะ แต่เขาก็ยังไม่ได้อะไร จนมาเจอว่าพี่ชายกับนางเอกเดินเข้าบริษัทมาด้วยกัน แถมยังมีช่อดอกไม้มาด้วย พระเอกจึงรีบเข้าไปขวาง แล้วบอกว่าพวกเธอใกล้ชิดกันมากไปแล้วนะ พี่ชายบอกในเมื่อต่อจากนี้ เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว งั้นฉันขอบอกตามตรงเลยนะ ว่าช่วงนี้ฉันกำลังจีบนางเอก แล้วนายก็สบายใจได้เลย เพราะแฟนฉันที่อยู่ต่างประเทศ ตอนนี้ฉันเลิกหมดแล้ว พระเอกถามเธอมีคนที่ชอบแล้วนี่ นางเอกบอกใช่ แต่มันจบไปแล้ว ตอนนี้ฉันมีพี่ชายอยู่ข้างกายฉันก็พอแล้ว พี่ชายก็บอกว่าใช่เลยครับ ขอแค่มีคุณอยู่ผมก็ดีใจ ทำเอาพระเอกที่เห็นภาพนั้นหึงมาก แถมทั้งคู่ยังมาจู๋จีกันที่โต๊ะทำงานอีก พระเอกเห็นแล้วเจ็บใจมากอะ เขาจึงให้เกมส่งข้อความไปหานางเอก แต่นางเอกก็ดูไม่สนใจเลยสักนิด พอพระเอกเปิดเอกสารจะทำงาน เขาก็เห็นนางเอกเขียนโน้ตว่า แกล้งฉันสนุกไหมเจียงหาน เขาจึงมาถามนางเอกว่ารู้ตอนไหน นางเอกก็ออกมาคุยกับเขาข้างนอก เธอถามเขาว่าสนุกมากหรอ พระเอกบอกฉันไม่เคยคิดจะแกล้งเธอ เกมนี้ฉันสั่งทำตั้งแต่เมื่อสามปีก่อน นางเอกถามนายวางกับดักฉันนานขนาดนั้นเลยหรอ พระเอกบอกตอนนั้นฉันไม่ได้คิดว่าเธอจะแคร์จริงๆขนาดนี้ ฉันรู้แค่ว่าพอเธอคบกับฉัน รอยยิ้มของเธอก็เริ่มน้อยลง แต่ฉันไม่รู้จะพูดยังไง พูดไปก็กลัวว่าเธอจะขอเลิกกับฉัน ฉันตัดใจไม่ได้ ฉันเลยสั่งทำเกมนี้ขึ้นมา นางเอกถามเกมนี้นายเป็นคนทำเองหมดเลยหรอ พระเอกบอกเปล่า ฉันแค่เสนอความต้องการของฉัน การสร้างและกลยุทธ์พวกเขาเป็นคนคิด ก่อนที่ฉันจะเข้าไปในเกม ถึงได้รู้ว่านี่เป็นเกมเอาคืน นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รับไม่ได้ เธอจึงขอเลิกกับเขาอย่างจริงจัง และก็ขอลาออกด้วย จากนั้นนางเอกก็รีบเก็บของและออกไปกับพี่ชาย ต่อมาไม่นานพี่ชายก็เข้ามาอ่อยพวกพนักงาน แถมยังบอกพวกเธอด้วย ว่าเขากับนางเอกเลิกกันแล้ว พระเอกที่ได้ยินก็รีบวิ่งมาซัดพี่เลย จนพี่ชายเตือนว่านายเอาเวลาที่ต่อยฉัน ไปห่วงแฟนเก่านายดีกว่าไหม ตอนนี้เธอคงร้องไห้อยู่ที่บ้าน พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบไปหานางเอกเลย พนักงานก็เตือนว่าตอนบ่ายมีงานแถลงข่าวนะ แต่พระเอกไม่ฟัง เพราะตอนนี้นางเอกสำคัญที่สุด พอมาถึงบ้าน พระเอกก็รีบผลักนางเอกติดกำแพงเลย พร้อมก็บอกว่าอย่าไปคบกับคนอื่นได้ไหม นางเอกที่เห็นมือเขามีแผล เธอก็รีบทำแผลให้ แล้วบอกเขาว่านี่ใกล้เวลาจะแถลงข่าวแล้ว คุณกลับไปเถอะ พระเอกก็ผลักเธอนอนลงและบอกว่างานไม่สำคัญ ต่อไปอย่าผลักใส่ฉันอีกได้ไหม และทั้งคู่ก็ตกเป็นของกันและกัน วันต่อมาพี่ชายได้พิมพ์มาถามนางเอกว่า พระเอกรู้ความจริงหรือยัง พระเอกที่เจอข้อความเขาก็ถามนางเอกว่า ความจริงอะไรหรอ นางเอกจึงบอกเขาไปว่า ความจริงคือฉันกับพี่ชายไม่ได้คบกันจริงๆ พวกเราแค่หลอกคุณน่ะ คุณจะได้แสดงความรู้สึกที่มีในใจออกมา พระเอกที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็โกรธนางเอกไม่ลงจริงๆ เพราะว่าเขาเข้าใจเธอ และเขาก็รักเธอมากด้วย จากนั้นทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข และเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JustU ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ